เห็ดพี่น้องพ่อเห็ด เบิ่ง กินบ่ได้เลยจ้าเห็ดเบียร์ พี่น้อง อีสานตามฝัน โอ้ยบ่แม่นเว้าผิด ลืมซองเจ้าของ ยายดาวแซบอีสานเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บผัก ผักตำลึงงามงามพี่น้อง เบิ่งนี่ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ พวกน่ะ อันนี้เป็นของอันตะเจียเด้อจ้าสมุทรปราการบางปู ว่า เพิ่นบ่หวงแล้วจ้ามันเป็นที่สาธารณะเนาะ มาเจ็บมาเก็บ ฮะ เออ เอาแบบที่ว่า มัดได้สวยๆ นี่ โอ้ยยอดอ่อน เอเล่เลยพี่น้องเอ๋ย มันก็สิถือฝนเนาะ ว่า ยอดสางหลางอยู่บ่นี่ โอ้ยว่าสิใส่ถุงมือบ่ใส่เด้อจ้ะพี่น้อง นำเลย ปาดยอดอ่อนคักเด้อ ยืนอยู่ซื่อยืนอยู่ซื่อ งามคักจ้ะ งามคักเนาะฝน ไอ พี่น้อง ผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า อันนี้เป็นต้นอัน ต้นบะแข้งขมเด้อนี่พี่น้องเนี่ยต้นบะแข้งขม อู้นหมากสุกมันเห็นวะว่า หมากสุกมัน วายุเข้าไปอยู่ในห้องลูก อย่าออกมา หด มองมือแม่เก็บผัก พี่ดาวเก็บให้ลูกชายๆให้ ฝากเก็บพี่น้องมันฮ้อนแดด อีกหน่อยมานำ บอกกินทุกคนทุกคน ปวดท้องอยู่ ปวดท้อง
ปลาผักทั้งนั้นเลย
ปลาผัก พ่อหอดปลาผักไม่เดาผมไม่ผ่านได้หรอ ยังมีผักขมอีกเยอะพี่น้อง พาไปเก็บผักขมอีก ผักขมงามงามเนาะ
อืม เบิ่งผักให้กับเบิ่งคลองเด้อพี่น้องจ้ะ ตกปลาหาปลา วิวได้ขนาดเลยวิว
งาม
จะปลาผักทั้งนั้นเลยจ้า
วิวร้อยล้าน วิวร้อยล้าน บรรยากาศร้อยล้าน
เบิ่งเก็บแป๊บเดียวกำใหญ่นึงละ
คักขนาดเลยงาม ได้ปะ นี่มาผักกระถิ่นน้อยพ่อพี่น้อง
ให้อ้ายให้อ้ายลูกให้อ้าย
ตำบักหุ่ง
เอ้า ช่างกล้องกับบ่นิ่งรองเท้าหลุด <laughs> จ้า จ้า มาเบิ่งปุ่มนี่เด้อจ้าพี่ปุ่มนี่ สุดยอด
เบิ่งคลิปนี้พี่น้อง
เออมา
เบิ่งงามหลายมันมีคนเจ้าของ
มาที่หลังมาที่หลัง จ๋า ฮะ เอามา <laughs> มันมาบ่ได้มันให้ไปอุ้ม เบิ่งเด้อจ้า นี่คนที่เอิ้นแม่นะแม่แม่แดด <laughs> เอาสิเล่นน้ำเล่นบ่ได้ลูกมันลึก
อีกแล้วพี่น้อง นี่จ้า เบี้ยผักขม อ่อนๆเลย จ้ะ เนาะ หล่อปลาพักอันนี้อุ้มไง เก็บเอาเลยพี่น้อง อัน มันอยู่ติดทางเนี่ยจากหน่อย เสียงดังก็อย่าว่ากันด้วยจ้าเสียงรถ ซ้ำนี่ดอกประทันแก่เด้ กลิ่นกำลังแซ่บ ปรุง โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย จ้ะ บ่ได้เอามีดมาเนาะ เอาไปต้ม จิ้มกับแจ่ว เอาไปผัดกับแซ่บ กล้องปีนไหม อันนี้แหม่พี่น้อง มันคือจังคลิปอันนั้นเนาะ อันที่ว่า คลิปเมียฝรั่งเพิ่นไปเก็บแหม่ อันที่ว่าคือผักบุ้งทะเลแหมเห็นไหม คือคักอีหลีเด้ เพราะว่ามันคือ ที่อัน มาดามเฮ็ดเพิ่นไปเก็บอะนะ เนี่ย คือคักเด้ จักมันกินได้บ่ดู แต่ว่าเป็นตาแซ่บอีหลีเด้เนาะพี่น้อง ฮะนะ คือผักบุ้งทะเลแหมนั่น อันนี้เก็บให้ฟังเสียงด้วยจ้า